สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือวัตถุมงคลเหรียญของพระครูพิทักษ์คณานุการหรือยาพ่อตู้วัดจอมศรีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2512 นะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปของหลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับ เหรียญนี้จริงๆแล้วผมได้รีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเป็นเหรียญคนละเหรียญกันนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญที่ผมได้มาใหม่นะครับผมก็นำมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ให้เห็นถึงสภาพเหรียญนะครับผมที่แตกต่างกันออกไปจากเหรียญที่แล้วนะครับ เดี๋ยวภาพรายละเอียดจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ รูปพรรณของเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญรูปเสมานะครับผมในวาระเดียวกันจะมีการสร้างอยู่2รูปแบบนะครับผมอีกเหรียญ พิมพ์หนึ่งนะครับผมจะเป็นรูปหัวใจนะครับผมบางคนก็บอกว่าเป็นเหรียญรูปใบโพนะครับผม อันนี้ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นรูปของพระครูพิทักษ์คณานุการหรือยาพ่อตู้นะครับผมวัดจอมศรีอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับผม นี่ฮะ รูปลักษณ์นี่ฮะก็จะเป็นรูปของ ญาพ่อตู้ในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมเขียนสมณศักดิ์ของท่านไว้ว่าพระครูพิทักษ์คณานุการ ครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปของหลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับผมในลักษณะ หน้าตรงครึ่งองค์นะครับผม นี่ครับเขียน วัดจอมศรีนะครับ วันที่ 24 มกราคมศักราช 2512 นะครับผมเขียนพระอาจารย์อ่อนญาณสิรินะครับผม นี่ครับ พระครูพิทักษ์คณานุการนี้ท่านก็จะเป็น สิทธิวิหาริกนะครับผมของพระครูมหิทธิเมธาจารย์ วัดมหาชัยเมืองหนองบัวลำพูนะครับผมในสมัยเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นชื่อเมืองโบราณว่าเมืองกมุทาไสยบริลมนะครับผมปัจจุบันนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับผมเป็นวัดที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปสำคัญของเมืองหนองบัวลำพูก็คือพระบางคู่นะครับผมแล้วก็มี สังฆเวชนียสถานที่สำคัญที่สร้างไว้อายุนับร้อยปีก็คือหอไตรกลางน้ำนะครับผม ในปัจจุบันนี้วัดมหาชัยนี่ก็ถือได้ว่า จัดอยู่ในเป็นประเภทแหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนานะครับผมมีที่กล่าวมาแล้วก็คือพระบางคู่นะครับผมหอไตรกลางน้ำนะครับผมแล้วก็ กุฏิ หลวงปู่มั่นนะครับผมซึ่งหลวงปู่มั่นเคยมาพำนักแล้วก็มี ศรัทธาธรรมนะครับผมมาสร้างกุฏิถวายท่านในปีพ.ศ. 2466 ถึงปีพ.ศ. 2470 นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไป ชมหรือศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเส้นทาง ธุดงคสถานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นะครับผมอันนี้จะเป็นรูปของพระครูพิทักษ์นะครับ นี่ฮะผมเคยรีวิวไปแล้วทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเป็นคนละเหรียญกันกับเหรียญนี้นะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญคลาสสิกนะครับผมราคาเช่าหาก็ในปัจจุบันนี้ยังเล่นหากันไม่แพงนะครับผมยังอยู่ที่ หลักร้อยกลางๆถึงพันต้นๆนะครับผม รูปลักษณ์สวยงามนะครับผมเป็นเหรียญหลังปีพ.ศ. 2500 ที่ถือได้ว่าปีลึกนะครับผม ถ้า เป็นเหรียญของหลวงปู่อ่อนในรุ่นแรกนะครับผมซึ่งสร้างขึ้นภายหลังนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ที่มีรูป ของหลวงปู่อ่อนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นยุคแรกๆของท่านนะครับผม ท่านจะนำเอาพระครูพิทักษ์คณานุการไว้ด้านหน้าเหรียญนะครับผมเพราะถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์แรกของหลวงปู่อ่อนนะครับผม แต่ในทาง สายปฏิบัติธรรมกรรมฐานนี่เราจะรู้ได้ว่า หลวงปู่อ่อนญาณสิรินะครับเป็นลูกศิษย์ยุคแรกๆของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม นี่ก็เป็นที่มาของเหรียญนะครับผม มาดูตัวตัดด้านข้าง ครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญที่มีความน่าสนใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาโดยสังเขปนะครับผมเพราะว่าเคยรีวิวมาแล้วน่าจะเป็นเทปที่3แล้วด้วยนะครับผมสำหรับผม ที่ได้นำเอาเหรียญ ญาพ่อตู้วัดจอมศรีกับอีกด้านหนึ่งเป็น หลวงปู่อ่อนนะครับผมมานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆไว้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับ